สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟท์อีกครั้งนะครับ เย่ก็ เมก้านะฮะเมื่อวานเราโอราเคิลนะวันนี้ก็ protect ต่อละกันนะครับ ก็จะเป็นเมก้าโคโลนีสายกีราฟานั่นเอง ซึ่ง คุณพ่อไม่ค่อยชอบลูกเล่นกีราฟามัน จะว่ามันจืดไหมมันก็ไม่ได้จืดนะ แต่คุณพ่อแค่ไม่ชอบนะ เพราะว่า เพราะว่าเมก้าขึ้นมาภาคเนี้ยมากวีอ่ะมันมันเปลี่ยนมันมีลูกเล่นใหม่เยอะทั้ง ทั้งอะไรทั้งวางไข่บ้าง ทั้งโม่กองบ้าง ทั้ง นับจำนวนที่ rest อันจำนวนที่ rest อันนี้ก็คือคล้ายกับกีราฟาแต่ก็นั่นแหละนะฮะ ก็เป็น มันก็คือลูกไม้เดิมของเมกาเก่าเนาะเมกาจีหรือเมกาภาคแรกนั่นเองนั่นมาย้อนมาให้เป็นลูกเล่นหลักของ ภาคนี้นั่นเองนะครับ ก็มาดูกันเลยละกัน เพราะว่าเมกาจริงๆเพราะก็หลังๆมานี่ก็ไม่ค่อยได้เล่นเมกานะจริงๆมันก็ไม่ได้ถนัดมากขนาดนั้นแล้วเนาะ อ่ะตัวเริ่มนะครับใช้เป็นใครก็ได้นะคุณพ่อใช้เป็น Machining เพราะว่า มันเป็นโครงของ Machining ดึงออกมานั่นเองนะฮะขี้เกียจเปลี่ยนตัวเริ่มเนาะ อืม ยืน van นะครับ ก็จะเป็นเจ้านี่ Evil Armor General กีราฟา หนึ่งหมื่นสองพัน มี Protect Auto Vanguard เมื่อมันโจมตี ใช่ไหม เมื่อโจมตี van เมื่อมันโจมตี van blast หนึ่งเอา rear ของเราหนึ่งใบยัด soul ใช่ อ่า คู่แข่ง เลือกการ์ดจากมือไม่เกินสองใบ call ลงช่อง rear ในสภาพนอน skill auto เมื่อลงจะไม่เกิด แล้วก็การ์ดสองใบที่ลงมาเนี่ย จะไม่ stand ใน stand phase ของคู่แข่ง ซึ่ง skill บนมันซับ skill ล่างก็คือ Continue Vanguard ใน turn เราถ้าใน soul เรามีชื่อกีราฟาแตกต่างกัน หนึ่งชื่อจะบวกพลัง ห้าพัน ถ้ามีชื่อต่างกันสองชื่อจะบวกหนึ่งคีถ้าคู่แข่งเป็นเกรดสามก็ เอายัด soul ก็แนะนำว่าเอากีราฟาเกรดหนึ่งยัดเข้าไปเพราะเกรดสองมันเก่งเกรดหนึ่งยัดเข้าไป ก็จะมีกีราฟาชื่อต่างหนึ่งชื่อ อันนี้จะบวกใน turn แรกนะ ในขึ้นสามแรกถ้าเราใน soul เราไม่มีกีราฟาเลยนะ ก็จะบวกไปหนึ่งหมื่นเป็นหนึ่งหมื่นเจ็ด ถ้าคู่แข่งเป็นเกรดสามก็ไม่บวกคีแต่ว่าถ้าใน soul เรามีกีราฟาเกรดสองจากการ ride อยู่ช่อง van ไปเมื่อกี้แล้วก็บวกเป็นสองหมื่นสองหนึ่งคีอะไรพวกนี้ง่ายๆ ก็จะเป็น ตีไม่แรงมาก แต่มีกดดันคีมี มีลากมือสองใบมานอนเสียประโยชน์ไปหนึ่ง turn ถ้าเขาจะไอ้นี่เขาต้องลงทับหรืออะไรก็ตามก็ ค่อนข้างจะ มีประโยชน์ในบางโอกาสนั่นเองนะครับ กับกีราฟาเนาะ เกรดสามโคตรเก่งคือยังไงไอเนี่ยเก่งมากกับเมกาเนาะ ไออสุรกายรอบโจมตี ไม่ใช่อสุรกายขนาบโจมตี Intrusister Intrusister หนึ่งหมื่นสองพัน มี Protect เก่งในเท่านี้คือเก่งใน drop zone และในช่อง rear guard เนาะ auto จาก drop zone เมื่อเมื่อจบการต่อสู้ที่ vanguard ของเราโจมตี ถ้า turn นี้คู่แข่งมีการ์ดใบใหม่เข้า damage zone counter blast หนึ่งชุบมันลงช่อง rear ง่ายๆเลยหนึ่ง blast ชุบ อีก skill หนึ่ง auto rear guard เมื่อมันลงช่อง rear soul blast หนึ่งเลือกนิดหนึ่งคนลุก และตัวมันและตัวที่ลุกขึ้นมาตัวที่มันและตัวที่จิ้มเลือกอีกตัวหนึ่งจะบวกตัวละหมื่น skill ล่างมันบอกว่าให้เลือกหนึ่งตัวลุกไม่ใช่ค่า cost เป็นแค่ทำแล้วที่ทำได้ คุณสามารถลงไอเนี่ยจากมือและเลือก soul blast หนึ่งและจิ้มมันกับจิ้มอีกตัวหนึ่งบวกหนึ่งหมื่นแล้วอีกตัวหนึ่ง stand อยู่ก็บวกหมื่นได้ ท่าริมเหลี่ยมนั่นเองนะฮะเป็นตัวที่โคตรจะเก่งและใส่แค่นี้พอเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้ามันลง drop zone แล้วถ้าเราไม่ไม่โดน bind drop ยังไงมันก็ชุบมาได้ทุก turn ถ้าเรามี blast พอแล้วฝั่งตรงข้ามเจ็บหนึ่ง dam ก่อนที่ van จะตี หรือ van ตีไปแล้วด้วยซ้ำ ยังไงก็ตามถ้าเขาเจ็บ dam ตอนที่ van ตีหรืออะไรก็ตามก็ ชุบได้ตลอด ก็จะเป็น deck ห้า wave ที่เล่นง่ายๆเนาะ ไอ้สองใบเนี้ย เอาจริงๆนะ โอกาสใช้น้อยมากเลยไอ้นี่จะเป็นตัวเปลี่ยน van เนาะเอาไปพูดที่หลังไอ้นี่จะเป็นตัวลงข้างเหมือนกันก็ ในกรณีที่ dam ไหลไอ้เนี่ยค่อนข้างจะเก่งก็ อ่า auto van rear เมื่อลงสนามจากมือใช่ไหมไม่ใช่เมื่อมันโจมตี van สิ blast หนึ่ง soul หนึ่งบวกหมื่นแล้วก็คู่แข่งเอา top deck หนึ่งใบลง drop ถ้าการ์ดใบนั้นเป็นเกรดหนึ่งสูงกว่าบวกคิ อีก skill หนึ่งเมื่อถูกไล่ทับ คู่แข่งเอา top deck หนึ่งใบลง drop ไม่ใช่คู่แข่งทิ้งมือหนึ่งใบ แล้ว vanguard เราจะบวกห้าพันต่อเกรดที่ทิ้งหนึ่งเกรด อ่าไอเนี่ยมันจะเก่งกับไอ้นี่เหมือนกันถ้าเราในกรณีที่ dam เราไหลเรามีไหลไปสาม dam เลยหรือว่าเรามีตัวตีแล้วช่วยไง dam ทีหลังก็ตาม มันเป็นท่าที่ใช้สาม dam เล่นก็คือไอ้นี่ตี blast หนึ่ง soul หนึ่งโม่หลุมบวกหมื่นจนจบ turn หรือจบการต่อสู้จนจบ turn มันก็จะยืนค้างไว้ที่ยี่สิบสอง แล้วก็ไอ้นี่โดดลงมาจิ้มหนึ่งคนลุก soul blast หนึ่งบวกอีกหมื่นหมื่น อืม แล้วไอ้นี่ก็ตีไอ้นี่ก็ตี blast หนึ่ง soul หนึ่งถ้ามีเหลือก็บวกอีกหมื่นหนึ่งแล้วก็โม่หลุมถ้าเป็นคีก็บวกถ้าเป็นเกรดหนึ่งสูงกว่าก็บวกอีกคีหนึ่ง คีนี่รู้สึกว่าจะจบการต่อสู้ปะ อ้อจบ turn เหมือนกัน มันก็จะเป็นตัวที่ขู่สองคีแล้วถ้ามันโม่หลุมนี่ก็จะเป็นสามคีก็จะเป็น ถ้าแบบฝั่งตรงข้ามตีเรา dam ไหลมาหนึ่งคีครับสองคีครับสามไม่ไหวแล้วขอกาดหน่อยแล้วเราส่วนเป็นท่านี้ได้นั่นเองก็ ท่าริมเหลี่ยมเนาะ แต่ว่าไม่ได้ใส่เยอะนะ เพราะว่ามันเปลือง blast มาก แล้วก็อีกตัวนึงจะเป็นตัวเปลี่ยน van นะครับ ในกรณีที่กีราฟ้าไม่ขึ้น ซึ่งค่อนข้างยากที่กีราฟ้าจะไม่ขึ้น เป็นตัวเปลี่ยน van ตอนที่เขาขึ้นเส้นสี่เส้นห้ามากกว่า ก็จะเป็นอสุรกายแมลงพิษเวนอมสติงเกอร์นั่นเองก็หนึ่งหมื่นสองพันมี protect auto van เมื่อ เมื่อเมื่อเมื่อ ถ้ามีการ์ดใบใหม่เข้า damage zone บวกบวกพลังหนึ่งหมื่นแล้วก็เมื่อมันโจมตี blast หนึ่ง นำ rear guard ของ คุณหนึ่งใบ เข้า soul ใช่ไหมเออ จนจบการต่อสู้นั้นถึงแม้ว่าคู่แข่งคู่แข่งทำการ damage check ความสามารถ trigger จะไม่เกิดผล อืม แล้วเราแล้วคุณจะได้รับ จะทำการความสามารถ trigger ของฝั่งตรงข้ามแทน จากนั้น soul blast เกรดสามหนึ่งใบ และการ์ดไม่เกินสองใบจาก damage zone คู่แข่งส่งการ์ดเหล่านั้นลง drop zone แล้วก็ยิงสอง dam แทน ก็จะเป็นตัวที่ตีแรงๆเนาะ มันจะตีแรงมากๆ เพราะว่า skill มัน มันบวกสองหมื่นแบบการันตีอะแล้วก็ถึงแม้จะไม่หงาย dam ให้คู่แข่งก็ตามก็ ก็ปิดเกมแล้วปะเออ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เปลี่ยน van ได้ในตอนที่เขาขึ้นเส้นสี่เส้นห้านั่นเองนะฮะ อืม แล้วก็แน่นอนว่าไอเนี่ยมัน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 ซับคู่กับไอนี่อยู่แล้ว เพราะว่า ถ้าไอนี่ตีเขาคู่แข่งเอา dam สองใบกลับใต้แล้วก็ เออกับอ่าเอา dam สองใบลง drop แล้วก็เจ็บแล้วก็เอาสอง dam เข้ามาใหม่ไอ้นี่จะเห็นการ์ดใหม่ใบใหม่เข้า dam ก็สามารถ van ตีเสร็จ blast หนึ่งโดดลงมาแล้วลุกลุกสองตัวได้นั่นเอง ก็เป็นตัวเปลี่ยน van ที่เก่ง อืม กีราฟ้าเกรดสองนะฮะ เก้าพันชีวพัน auto van rear เขา once per turn เมื่อมันโจมตี counter blast หนึ่งมันจะบวก ห้าพัน ต่อ rear guard คู่แข่งที่นอนอยู่ ถ้าเจอ force เจอ protect ด้วยกันก็จะบวกได้มากสุด สองหมื่นห้าพัน แล้วก็ถ้าคู่แข่งมีการ์ดที่ stand อยู่หนึ่งใบหรือน้อยกว่า จั่วหนึ่งด้วย ตีแรกนี้พอได้จั่วอีกต่างหาก แถมบวกพลังมันบอกว่าบวกจนจบ turn นะฮะ อีก skill หนึ่ง continue rear guard ถ้า rear guard คู่แข่งทั้งหมดที่อยู่ในแถวตั้งเดียวกับมันเนี่ย จะไม่สามารถ intercept ได้ แล้วก็ไม่สามารถย้ายขึ้นลงได้ด้วย น่ากลัวนะแน่นอนว่าเมกาโคโลนีนะครับ พูดถึงเมกาโคโลนีของดีประจำประเทศก็คือเจ้านี่นั่นเอง Machining Mantis เนาะเก้าพันชีวพัน auto van rear เมื่อลงสนามนะครับ counter blast หนึ่งเปิด deck หกใบ เอาเกรดสามหนึ่งใบขึ้นมือแล้วตัวมันบวกพลังหกพันของดีประจำ nation ประจำ clan เนาะ Deck นี้ใช้ blast แบบดุดันมากๆ โคตรดุเลยก็ได้ ใส่ตัวไง dam มาค่อนข้างเยอะกับ deck นี้ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีตัวแบบตัวเล่นที่ มันส่วนใหญ่มันเป็นตัวเล่น sup สายอย่าง Machining ก็จะเป็น sup Machining ไปซะเยอะ sup คุณแหมไปซะเยอะเนาะ sup ตัวนู้นตัวนี้ไปซะเยอะ อันนี้มันจะเป็น ตัวกลางๆที่มันได้ช่วยหงาย dam ได้เนาะก็จะเป็นใส่ Blood Hercules ไว้สามใบนะครับ เก้าพัน shield พัน auto rear guard ไม่ลงสนาม soul blast หนึ่งบวกหกพันอีก skill หนึ่ง auto van rear มันโจมตี hit หงายหนึ่ง dam และจิ้มเพื่อนหนึ่งคนบวกหกพันนั่นเอง เกรดหนึ่งแน่นอนว่ากีราฟาเนาะก็ใส่กีราฟาเกรดหนึ่งมาเต็มนั่นเอง แปดพัน shield หมื่น auto เมื่อเข้าช่อง vanguard นะครับ ทิ้งมือหนึ่งใบ เราสามารถหากีราฟาตามเกรดที่เราทิ้งได้ ทิ้งเกรดหนึ่งหาเกรดหนึ่งทิ้งเกรดสองหาเกรดสองทิ้งเกรดสามหาเกรดสาม ใช่ไหม อ่าใช่ถูกแล้ว แล้วอีก skill หนึ่ง auto cost เขา soul blast หนึ่งจะลดลงตาม rear guard คู่แข่งที่นอนอยู่หนึ่งใบ ก็ soul blast สองจั่วสามารถลงมาจั่วฟรีได้นั่นเอง ก็ลงมาจั่วแล้วก็เอากิราฟ้าให้มันกินไป เป็นของรับทานของกิราฟ้าเกรดสามให้มัน soul ชื่อต่าง ครบครบ quest ก็คือสองใบ Deck นี้คุณพ่อจริงเกรดสามมันเก่ง คุณพ่อเลยใส่เปิดหาสามเต็มนั่นเองนะครับ ซึ่งไอเนี่ยลดได้ ถ้าไม่ใส่ก็ลดได้ หรือแนะนำว่าใส่ติดไว้แต่อาจจะลดลงเหลือสามใบหรือสองใบก็ได้เพราะว่า deck นี้หาสามค่อนข้างเยอะแล้ว แต่แต่ก็ยังใส่อยู่เพราะว่า ในบางกรณีจริง ๆ ก็เอามันมันมันมีตัวที่ทิ้งลง drop ได้ง่ายๆอย่าง อย่างไอเนี่ย มันขึ้นมามันไม่ มันไม่จำเป็นต้องอยู่บนมือได้มันทิ้งลงไปเลยก็ได้ไง ก็เปิดห้าหาสามเนาะแล้วก็ skill con นะฮะ auto van rear ไอ continue van rear ใน turn เล่า ถ้าคู่แข่งมีการ์ดไม่มีการ์ดที่ stand อยู่บวกพลังห้าพันที่เหลือจะเป็นตัวช่วยหงาย dam ที่คุณพ่อติดติดไว้นะครับ ก็จะเป็น อ่า ผีเสื้อ หกพัน shield หมื่น auto rear guard เมื่อลงสนาม rest unit นี้และจิ้ม rear guard หนึ่งใบ บวกพลังให้ตัวนั้นหนึ่งหมื่นและจบ turn เอามันยัด soul หงายหนึ่ง dam แล้วก็ตุกขาบเนาะตุกขาบเพราะว่าติดไว้สองใบ ซึ่งจะเพิ่มเป็นสามใบก็ได้ แต่ว่า อ่าอันจริงสามใบก็ได้ ก็ไปลดที่เปิดห้าสามลงก็ได้ ก็ตะขาบนะครับ เป็น promo เนาะเจ็ดพัน shield หมื่น auto rear guard ถ้ามันนอนอยู่แถวในตั้งเด็กกับมันของแถวในตั้งกับมันจะไม่สามารถ stand ได้ใน stand phase อ่าไม่สามารถ stand ได้เลยด้วย อีก skill หนึ่ง auto rear guard เมื่อมันจมเมื่อมัน boost hit หรือโจมตีฮิต อืม ใช่ บังคับยัด soul หงาย dam นะครับ เพราะฉะนั้นตะขาบจะเป็นเลนที่ฝั่งตรงข้ามมักจะ มักจะปล่อยเข้า เพราะว่าไม่งั้นมัน มันน่ากลัว มันต้องลงมือมาทับ ทับ rear ที่ลุกไม่ได้นั่นเอง แล้วก็ trigger trigger คุณพ่อใช้เป็น ใส่คีเตนเนียไว้ใบหนึ่งอ่ะ แล้วก็ใส่เป็น draw trigger สามใบ แล้วก็ที่เหลือคุณพ่อใส่เป็นคีล้วนเลย ก็จะเป็นคีเก้าจั่วสามเพราะว่า ไม่รู้สิเล่นแล้วมันค่อนข้างถนัดมือตั้งแต่แรกแต่ไหนแต่ไรแล้วอาจจะอาจจะใส่เป็นจั่วสี่ก็ได้แล้วแต่ชอบนะครับก็ อะไรเป็นจั่วสี่คีคีแปดธรรมดาก็ได้แล้วแต่ชอบแต่ว่ามันเป็น protect แล้วอะ แล้วมาเล่น protect หนึ่งไง มันก็เลยก็เลยคิดว่า อ่ะแล้วไหนแล้วก็มี protect อยู่แล้วแล้วก็ deck นี้มันมีกิราฟาเกตหนึ่งมาจั่วแล้วมี มีเปิดห้าหาสามมี มีแมนทิส มีตัวนู้นตัวนี้มาช่วยคุณพ่อเลยคิดว่าเอ้ยแค่นี้ก็พอแล้วนะซึ่งมันจริงๆเล่นก็พอนะ มือก็ไม่ได้ขาดอะไรนะก็มือคนข้างๆโอเคเนาะ แล้วก็ฮิวเป็น นุ้งพึ่งใบใหม่สามสี่ใบเต็มนะครับ โอเค วิธีเล่น deck นี้ก็ Perfect Life ของมันจริงๆก็ได้นอนอยู่แล้วนะฮะจะเป็นใครไปไม่ได้จากกีราฟ้านั่นเอง แล้วก็ทิ้งมือ หา อาจจะหาเกรดสองก็ได้หรือหาเกรดสามแล้วแต่ ซึ่ง Perfect Life ของมันจริงๆขึ้นสองก็เป็นไอ้นี่แต่ความจริงแล้ว ความจริงในความจริงก็คือ อ่า ไอเนี่ยกับไอเนี่ย จะเป็นใครก็ได้ แต่ให้ดีก็คือเป็นไอเนี่ยถ้าเป็นไอนี่ปุ๊บมันจะดีตรงที่ว่าขึ้นสามปุ๊บใน soul เรามีกีราฟาสองชื่อที่ชื่อต่างกัน van vanguard จะบวกหมื่นถ้าบัตรตรงข้ามเป็นเกรดสามบวกคี ก็แล้วแต่แต่อันนี้ก็คือลง van ก็ได้เหมือนกันไม่ใช่แย่ จะมีเฮอร์คิวลิสที่คุณพ่อคิดว่า ลง van แล้วค่อนข้างเหนื่อยอาจจะตีฮิตแต่มันหงาย dam แล้วไงอ่ะก็ไม่ได้ช่วยอะไรอยู่แล้ว อาจเป็นกีราฟาก็ได้ อาจจะยังไม่กดหรืออาจจะกด skill เพื่อ blast หนึ่งจั่ว บวกพลังมี rear ใบหนึ่งอย่างเงี้ยอ่ะบวกมีใบหนึ่งก็บวกห้าพันจั่วหนึ่งก็ไม่ได้แย่ เนาะ อาจจะลงเฮอร์คิวลิสมาข้างๆเพื่อที่จะมา ช่วยหงาย dam ก็ได้ เอออย่างนี้ก็ได้แล้วแต่ชอบ ขึ้นสามหน่อยว่า deck นี้อยากให้ขึ้นเป็นกีราฟาเราทำได้ อ่ะตอนนี้ใน soul เรามีชื่อต่างกันสองตัวบวกหมื่นถ้าบวกตรงข้ามเป็นเกรดสามก็บวกคีให้ด้วยนะฮะ ที่เหลือคุณก็ลงมือให้ครบให้เต็ม ก็จริงๆก็ง่ายๆเลยอาจจะลงเป็น นี่หนึ่งใบฝั่งตรงข้ามมีนอนสองใบ จั่วฟรีจั่วคืนหนึ่งใบฟรีๆแล้วก็อาจจะเป็น ตัวช่วยลงมาตีง่ายๆอย่างอ่ะถ้ามี dam เหลือก็อาจจะเป็นเจ้านี่มาช่วยตีเลยง่ายๆแล้วก็ อีกข้างนึง อีกข้างอันนี้อาจจะยืนอยู่ข้างเดียวก็ได้ไม่ต้องมี boost เพราะว่ามันสบายอยู่แล้วอีกข้างนึงอาจจะเป็นเฮอร์คิวลิสก็ได้ เฮอร์คิวลิสมา deck นี้ อ่าในกรณีนี้คุณพ่อคุณพ่อบอกว่าคุณพ่อทิ้งอันนี้เป็นค่า cost ในการหาเกรดสามของเกรดหนึ่งแล้วนะลืมบอก อันนี้อยู่ใน drop นะมันจะได้ combo ให้ดูได้นะครับอยู่ใน drop ตรงนี้แล้วกัน อ่า skill เฮอร์คิวลิสเลย soul blast หนึ่งครับ อืม soul blast ตัวเริ่มไป บวกหกพันเพราะว่าใหม่ๆเพราะว่าอยากให้ตีเข้าไง อยากให้ฝั่งตรงข้ามเขาเจ็บ dam อ่ะ นั่นเองนะฮะ ก็มี dam หงายสักสองใบ ไอ้นี่ skill เมื่อตีเนาะ อืม อืมมี dam หงายสองใบก็จะใช้หนึ่ง dam แล้วก็ ถ้ามีสาม dam ก็จะใช้ combo ใหญ่ได้ ถ้าไม่มีก็อาจจะใช้แค่นี้ ถ้าไม่มีถ้ามี dam แค่สอง dam อาจจะใช้แค่นี้ อืม อาจจะไม่ต้องกด skill ไอ้นี่ ถ้ามีสอง dam นะ มันอยู่ที่ว่าฝั่งตรงข้ามเขาปล่อยเข้าหรือเปล่ามากกว่าด้วยแหละ ก็เอาไอ้นี่ตีก่อนก็ได้ หรือเอาไอ้นี่ตีก็ได้ แล้วแต่ไอ้นี่ตีก่อน สิบห้า hit จิ้มคนหนึ่งบวกหกพัน แล้วก็หงาย dam ตี ตีไปเลย boost ไปเลยเผื่อฝั่งตรงข้ามไอ้นี่ ไม่ต้องเผื่อ แล้วก็ van ตี skill ครับ counter blast หนึ่งยัด แล้วก็ อ่าฝั่งตรงข้ามเอามือสองใบลงมา แล้วก็เช็ค ถ้าสมมติว่ามันสักตัวหนึ่งเนี่ย มันตี hit สักตัวหนึ่ง counter blast หนึ่งครับ ชุบ ในกรณีคุณพ่อแนะนำว่าชุบทับไอ้นี่ไปเลยนะ แล้วก็ skill ครับเมื่อลง soul blast หนึ่งลุกสองตัวบวกหมื่นแค่นี้ แล้วก็เอาไอ้นี่วิ่งก่อนฮิตก็หงาย dam แล้วก็ไอ้นี่ตีต่อ ถ้าไอ้นี่ hit หงาย dam อย่างนี้พอจิ้มไอ้นี่บวกหกพันด้วย แค่นี้ แล้วก็วนอยู่แค่เนี้ย ก็อาจจะมีเปลี่ยนเปลี่ยน van บ้างเป็นเป็นไอ้นี่ตอนขึ้น turn แบบหลังๆแล้วอะเราจะเปลี่ยน van เล่นก็ได้ก็เป็นอีกลูกเล่นหนึ่งที่เซอร์ไพรส์ฝั่งตรงข้ามพอสมควร เพราะว่าฝั่งตรงข้ามจะคิดว่าเอ้ย อาจจะการ์ดแค่อย่างเท่านี้ก็ได้ อาจจะการ์ดตรงนู้นตรงนี้หรือคิดว่าเรามี dam แค่ dam เดียวอย่างเงี้ยแล้วตัวหงาย dam เราน่าจะหมดแล้วอะไรพวกนี้เราอาจจะเอานี่มาใช้แค่หนึ่ง dam หรือสอง dam ในการเล่นแล้วก็หวดแรงๆไปเลยก็ได้ นั่นเองก็ประมาณนี้กับกีราฟาเนาะจริงๆมันก็เป็น deck กีราฟาธรรมดาธรรมดาที่คุณพ่อได้ลองมา ก็จริงๆมันก็เล่นสนุกไหมมันก็สนุกดีนะ คือมันน่ารำคาญอะมันน่ารำคาญตรงที่นอกจากจะเสียมือลงมาเนี่ยไม่พอนะ มันโดนพวกเนี้ยมาตอดเล็กตอดน้อยอีกอันจริงๆก็บอกว่าตอดเล็กตอดน้อยก็ไม่ได้นะเพราะว่าแรงโคตรๆมันก็แรงอยู่นะ มันก็ลงมาขอขอตีอีกสอง wave hit ถ้า hit เขาก็ต้องดูแลใน drop มีไอ้นี่ปะวะถ้ามีนี่อ้าวมีไอ้นี่ใน drop ด้วยซวยแล้ว แบบจะฮิตดีไหม ตรงไหนจะปล่อยฮิต ตรงไหนจะไม่ปล่อยฮิตก็มันน่าปวดหัวเนาะเวลาเจอประมาณนี้นั่นเองกับกีราฟ้านะฮะ ก็ลองจัดลองเล่นดูได้เนาะก็เป็นอีก deck หนึ่งที่อันจริงๆก็จะบอกว่าใช้ของน้อยก็ไม่ได้นะเพราะว่าใช้ของค่อนข้างกระจายหลายชุด ทั้งชุดแรกชุด ชุดกลางชุดใหม่ หลายชุดมากเกือบทุกชุดเลยมั้ง เพราะว่าเปิดห้าอยู่ในชุดนู้นเฮอร์คิวลิสอยู่ในชุดนั้นอ่าเฮอร์คิวลิสกับแมนทีสอยู่ชุดเดียวกัน กับผีเสื้อชุดเดียวกัน แต่เปิดห้าอยู่ชุดเมกไอคุณแม่นั่นเองก็แบบกระจายแล้วก็ My Turn อีกนั่นเองนะฮะ ก็ถ้ามีของก็เป็นอีกหนึ่งที่ผมคิดว่าสนุกนะสำหรับคนที่เล่นเนาะสำหรับคนที่เจอก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันกับเมกาโคโลนี่นะฮะ ไปลองจัดลองเล่นดูได้เนาะวันนี้คุณพ่อไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ